สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ดป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 3 กันยายน 2563 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกจิตเมืองนนท์จัดโดยโปรโมเตอร์สมจิตแว่นแก้วและก็ผู้ช่วยซอเอเมืองนนท์นะครับณเวทีมวยราชดำเนินมวยเริ่มแข่งขันก็ 19.30 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Live ช่อง YouTube ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 แอดไลน์มาเลยนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านดอนศักดิ์ศักดิ์วินัยหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรสมุทร ลูกดอนศักดิ์นะครับวันนี้เจอทางด้านเสือคิมซอศิลินทาหรือชื่อเก่าคือเจ้าเด่นหนองคายอุรัชดานะครับชกกันที่พิกัด 108 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านดอนศักดิ์ศักดิ์วินัยนะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงอาวุธหลากหลายกว่าความเป็นมวยดีกว่าครับคู่ที่ 1 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านดอนศักดิ์ศักดิ์วินัยนะครับส่วนคู่ที่ 2 ในรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนิวจอหงวนศิริลักษณ์มวยไทยหรือชื่อเก่าคือเจ้าสูงศักดิ์เล็กเกียรติโสพลนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรพาคินสศิรินทานักชกจากหนองคายนะครับอุดรกับหนองคายเจอกันชกกันที่พิกัด 125 ปอนด์มวยคู่นี้ผมออกที่ทางด้านนิวจอหงวนศิริลักษณ์มวยไทยนะครับศิษย์เอกของ หมาน้อยอุดรนะครับวันนี้ฝีมือดีเข่าในดีสิ่งแวดล้อมดีนะครับตัวเงินมาสู้จัดไปให้เสียครับคู่ที่ 2 ในรายการออกไปที่ทางด้านนิวจอหงวนศิริลักษณ์มวยไทยนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิริโชค TBM ยิมหรือสิริโชคในยกเอท่าสาลานะครับวันนี้เจอทางด้านมวยเก่งจากอีสานใต้เดชฤทธิ์แดงพนมดงรักหรือเดชฤทธิ์สิทธิอภิเดชนะครับชกกันที่พิกัด 127 ปอนด์มวยคู่นี้ผมอยากจะให้รองไปที่ทางด้านเดชฤทธิ์แดงพนมดงรักนะครับถ้าไม่เก่งจริงแดงพนมดงรักไม่ส่งเข้ามาประกวดแน่นอนนะครับทำการฟิตซ้อมซุ่มซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์แล้วก็มาทำน้ำหนักอยู่ที่จิตเมืองนนท์ครับแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักเองครับมีตัวเงินมาสู้ด้วยวันนี้ครับคู่นี้ลองไปครับลองเดชฤทธิ์แดงพนมดงรักลองให้รู้จักแดงพนมดงรักกับเดชฤทธิ์ไปเลยครับวันนี้คู่ที่ 3 ในรายการออกไปที่ทางด้านเดชฤทธิ์แดงพนมดงรักครับ5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียแล้วก็คู่ที่ 4 ในรายการวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านกวางเพชรหนุ่มบางกะดีหรือชื่อเก่าคือเจ้าน้ำตาลเอสิทธิ์ไทยแลนด์เจอทางด้าน อิทธิฤทธิ์แก้วสำริดหรืออิทธิฤทธิ์สิทธิ์ครูเดชหรือชื่อเก่าก็อิทธิฤทธิ์นาขนานลำนะครับนาขนานลำนี่เป็นนามสกุลของครูเดชนะครับจากบุรีรัมย์ครับมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด115 ปอนด์ผมออกไปที่ทางด้านกวางเพชรหนุ่มบางกะดีหรือน้ำตาลเอสิทธิ์ไทยแลนด์ครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงเตี้ยล่ำบึกแต่ว่ายืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงได้ทุกลูกทุกแบบนะครับคู่ที่4ในรายการออกไปที่ทางด้านกวางเพชรหนุ่มบางกะดีอีก5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่5ในรายการซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน สิงห์อุดรออุดอุดรหรือชื่อเก่าคือเจ้าสิงห์ทองน้อยกอกิตติพันธ์นะครับนักชกจากเมืองอุดรนะครับวันนี้เจอทางด้าน มวยฝีมือดีเก่าเก๋าเกมกระดูกชิ้นโตอย่างบิ๊กแบ็กยออันดามันหรือชื่อเก่าคือเจ้าวิรชาติศักดิ์นิรันดร์รัตน์หรือวิรชาติชอโคยุฮะอิสุสุนะครับชกกันที่พิกัด117 ปอนด์เก่าเก๋าเกมอยู่ที่วีรชาติฝีมือดีอยู่ที่วีรชาติแต่ถ้าว่าความสดความห้าวความใหญ่อยู่ที่สิงห์อุดรออูดอุดรมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านสิงห์อุดรออูดอุดรครับวันนี้เดินถึงตัวอย่ายืนคุยเป็นอันขาดถึงตัวกินแน่นอนครับจัดไปอย่าให้เสียแล้วก็มาถึงคู่เอกในรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์วันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย2 ปอนด์128 กับ130ผมมองว่าต่อน้ำหนักไม่ใช่ปัญหาไม่ได้ต่อฝีมือไม่ได้ต่อความเป็นมวยไม่ได้ต่อความจัดเจนและก็ความไวครับวันนี้เขี้ยวพยัคฆ์ต่อย128นี่สบายสบาย126ยังทำได้เลยครับ128 130ไม่ใช่ปัญหาครับออกไปที่ทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์5ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียครับ